สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับตัว Smart Gauge OBD นะครับ ที่ผมนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ เป็นรุ่น P1 ตัวนี้นะครับ เหตุผลที่นำเข้ามาก็คือเกจนะครับ ตัวนี้จะมีความ smooth นะครับ ไม่ delay นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หน้าจอนะครับทำ เปลี่ยนค่าอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวเกจใช้งาน smooth อย่างไรนะครับ วันนี้นะครับจะมาสาธิตในรถ Ford Ranger นะครับ XLT ปี 2016 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับคันนี้นะครับเป็น Ford คันนี้เลยนะครับ ก็ติดตัวนี้นะครับ เกจรุ่น P1 นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเกจเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ก็คือจะสังเกตนะครับ เกจก็จะมีหน้าจออยู่หลายหน้านะครับ จะมีไฟเตือนตรงนี้นะครับ มีเวลานะครับ มีความเร็ววัดรอบนะครับ อันนี้อุณหภูมิน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดรอบที่เป็นตัวเลขเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน smooth ยังไงนะครับ แล้วก็จะมีระยะทางที่ขับรถเวลาที่ขับรถนะครับ จะมีบาร์ตามนี้เลยเนี่ยวัดรอบ จะสังเกตนะครับ วัดรอบเห็นไหมครับ อันนี้ผมตั้งเตือนไว้ 2,000 รอบก็จะเตือนแบบนี้นะครับ มันจะไม่ delay นะครับ สังเกตว่ารอบตรงนี้นะครับ เกจจะวิ่ง แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอสามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ 3 ปุ่มตรงนี้นะครับ เราก็กดปุ่มตรงกลางนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับแบบนี้นะครับ หน้าจอที่2นะครับ สังเกตนะครับ นะครับ นี่นะครับ หน้าจอที่3นะครับ สังเกตวัดรอบตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ วัดรอบจะวิ่งเลยนะครับ ไม่หน่วงนะครับ ไปตามรถนะครับเดี๋ยวดูนะครับนะครับ เนี่ยทำนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นลงตามรถเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ น่าใช้นะครับตัวนี้นะครับ รูปทรงก็ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูหน้าจอต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้าจอนะครับ มีหลายหน้าจอนะครับ กราฟิกหน้าจอครับอันนี้สำหรับ boost เทอร์โบนะครับ ก็ขึ้นนะครับของ Ford Ranger เนี่ยครับ แต่ว่าหน่วยการวัดจะเป็นบาร์นะครับ ก็คืออยู่ที่ 2.0 บาร์นะครับ ตัวนี้ จะวัดเป็นปอนด์ไม่ได้นะครับ ก็จะมีค่าต่างๆขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีในรูปลักษณะของการลาดเอียงของตัวรถนะครับ พอดีรถยังไม่ได้วิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ อาจจะยังรับค่าจากดาวเทียมไม่ได้นะครับ ก็จะบอกความลาดเอียง รถขึ้นเขาลงเขาเท่าไหร่ รถเอียงเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นการรับค่าจาก GPS จากดาวเทียมนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของนะครับตัวเกจนะครับ ที่เป็นรูปทรงกลมนะครับ บอกค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นค่ารวมแบบนี้นะครับ บอกค่อนข้างครบนะครับ ผมชอบนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะบอกค่าต่างๆ ได้ถึง 12 ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ สังเกตได้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ อันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นอุณหภูมิท่อไอเสียนะครับ หม้อน้ำนะครับอยู่ 77 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ที่ 70 นะครับ แล้วก็จะมี boost นะครับเทอร์โบตัวนี้นะครับ ที่หน่วยเป็นบาร์ที่ผมแจ้งไปแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่นะครับ ใช้ได้อีก 21% นะครับ ก็คือจะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับผมก็ไม่ถึงครึ่งถังก็ประมาณ 21% ได้นะครับเขาก็จะคำนวณให้นะครับ ตัวนี้ สำหรับเกจนะครับ ก็จะมีเวลาที่ขับรถนะครับ ระยะทางที่ขับรถแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีค่า PD ต่างๆนะครับ สามารถที่จะ บอกได้นะครับ ว่ารถเรามีค่า PD ที่จับได้คือค่าอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะบอกค่า DTC ในกรณีที่มีไฟ Engine คือโค้ดโชว์นะครับ จะบอกโค้ดตรงนี้นะครับ ว่าโค้ดโชว์คืออะไรนะครับ เมนูโดยการกดปุ่มกลางนะครับ ค้างไว้แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับเซตค่าต่างๆได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ speed set พวกอะไรเงี้ยครับเซตได้นะครับ จะให้เตือนความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ สามารถเข้าไป adjust ค่าต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เซตน้ำมันนะครับ เป็น ดีเซลหรือเบนซินนะครับ จะให้คำนวณน้ำมันเป็นกิโลเมตรต่อลิตร หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ alarm set นะครับ เนี่ยครับก็คือสามารถเข้าไปเซตได้นะครับ ผมเมื่อกี้ผมเนี่ยครับผมตั้งวัดรอบไว้ที่ 2,000 รอบ ก็สามารถที่จะเข้าไปเซตเพิ่มได้นะครับ หรือลดได้ว่าจะให้เตือนที่รอบที่เท่าไหร่นะครับ หมดเตือน 5,000 นะครับอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับจะให้เตือนที่เท่าไหร่นะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ Oil Temp นะครับ ก็คือการเตือนความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ เตือนหลายอย่างนะครับ ตัวนี้ เตือนท่อไอเสียนะครับ เตือนวัดรอบเตือนแบตนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะไปตั้งค่าความสว่างนะครับ ความเข้มของแสงนะครับ LED bright คือความเข้มของตัวนี้นะครับ สามารถเพิ่มลดได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสี นะครับ LED ได้นะครับเนี่ยว่าจะเอา สีอะไรนะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นสีฟ้าครับ นะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ LED color นะครับเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้จะเป็นสีเขียวก็ได้นะครับ สีม่วงนะครับ สีน้ำเงิน ประมาณนี้เราชอบสีไหนเราก็เลือกได้นะครับ สีน้ำเงินก็ได้นะครับ สีออกม่วงนะครับ ตัวนี้แล้วก็เขียวนะครับ ชอบเขียวก็เลือกได้ก็จะเป็นเขียว นะครับ กดแช่ออกมานะครับ มันก็เป็นนี้จะเป็นสีเขียวเลยนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนไปก็จะมี test ความเร็วนะครับ0ถึง100 test เบรกนะครับ นะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่าเกจไม่หน่วงนะครับกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ดูหน้านี้จะชัดเจนกว่านี่นะครับ ดูนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็เป็นอีก เกจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เมนูก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ใช้งานไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยาก นำเกจนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไปใช้งานกับรถของท่านนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ทางร้าน OB Shop นะครับ มีจำหน่ายนะครับ ก็ประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ หรือสั่งซื้อผ่านออนไลน์หน้าเพจ Facebook OBD Shop ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น P1 นะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักมานะครับ สวยๆหล่อๆเลยครับตัวนี้นะครับ ไม่ หน่วงไม่ดีเลย์นะครับ ตัวนี้ นะครับ ดูค่าได้ครบนะครับ ตัวนี้ แบบนี้นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ